ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับ
ครับพี่น้องครับ ก็ ผมจะไม่จัดรายการสดนะครับ เพราะว่าจัดติดต่อกันมาหลายวันแล้ว จริงๆให้กราฟิกให้พี่น้องได้ เห็นนะครับ เป็นการสรุปความเคลื่อนไหวนะกับพรรคต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ก็ เพื่อไทยนี่โดนจัดหนักครับเพราะว่าคน ที่เป็นแฟนคลับกันเยอะนะ คนรักเยอะก็ต้องถือว่านะ ก็ต้องมีคนพูดถึงเยอะนะ ที่พูดถึงเยอะนี่ก็ค่อนข้างจะออกไปในทิศทาง ที่น่าสนใจนะคือมันไปทางเดียวกันหมด ว่าไม่อยากให้ เพื่อไทยเนี่ย ผิดสัจจะนะทิ้งก้าวไกล ผมเองเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็ผมถือว่าแรงมากนะ และผมก็บอกไว้เลยว่าที่สุดแล้วเราดูผล นะ ถ้าทิ้งเนี่ยนะต่อให้เนียนยังไงนะก็ไม่มีทางหรอกที่จะทำให้ มันหลุดพ้นไปจากสายตาของพวกเราได้ เพราะว่าเราได้จับตาดูแล้วเนี่ยมันมีพิรุธจริงๆครับ วันนี้คุณหมอชลน่านออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดหลังจากที่เมื่อวานพบปะกับ พรรค ฝั่งเผด็จการเอาพูดตรงๆนี่แหละนะ ก็แกก็พูดประมาณว่า นี่นะก็เงื่อนไขที่เคยพูดกันไว้อะเอาพรรคนั้นไม่เอาพรรคนี้นะ จริงๆอะที่พบกันนี่ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะไปจับมือนะแต่มาคุยกันก่อน ดูว่าเขาว่ายังไงเสร็จแล้วก็จะเอาความคิดเหล่านี้มาให้ทางก้าวไกล พิรุธที่มันเกิดขึ้นก็คือทุกพรรคเนี่ยจากเดิมบอกว่าไม่เอาพรรคที่แก้112เนี่ย วันนี้นะครับ เริ่มไปเสียงเดียวกันแล้วว่าไม่เอาไม่ทำงานกับพรรคก้าวไกลไม่เอาพรรคก้าวไกลชัดๆเลย หมาป่ากับลูกแกะ แล้วลักษณะอย่างเงี้ยมันเขาเห็นถึงความไม่จริงใจ อาการกระดีกระด้ากับพรรคอื่นเนี่ยขณะที่นั่งกับก้าวไกลเนี่ยหน้าตาถมึงทึง เอาไปขึ้นบนเวทีนี่ยังปล่อยให้มีคนไปพูดนะให้ก้าวไกลสละลาออกมันมีพิรุธหมด คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะแล้วก็มีหลุดมีรั่วขนาดนี้นี่เสียหายมาก นะแปลว่าพยายามจะบีบจะดันไปนะแต่ว่าคุณเล่นยังไงก็แล้วแต่เนียนกันยังไงก็แล้วแต่นะ ผลสุดท้ายมานี่ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าไม่มีดีล นะมันเป็นแรงปรารถนาทุกอย่างมันไหลไปในทิศทางที่จะทำให้คนเนี่ยไม่เชื่อ คนจะเชื่อได้อย่างเดียวคือคุณยอมที่จะอยู่ กับก้าวไกล อ้างประเทศรอไม่ได้นะก็รอมา9 ปีแล้วไง คือไม่ว่าจะอ้างเรื่องใดนะ เสียหมด แล้วที่น่าสนใจก็คือว่า ฝั่งก้าวหน้าเราเนี่ยนะ เรื่องการขุดอะไรที่พูดไว้เนี่ยโอ้โหรับรองได้เลย นะไม่เป็นสองรองใครนะครับ ใครพูดอะไรไว้จุดยืนว่ายังไงหมอชลน่านบอกว่าถ้าไปเอาพรรคก้าวไกลเนี่ย ถ้าไปเอาร่วมกับพรรคลุงเนี่ย ก็ผมลาออกจากหัวหน้าพรรค คุณเศรษฐานี่สอบถามความเห็นส่วนตัวจุดยืนส่วนตัวไม่ใช่ของพรรค แกก็บอกเลยมีลุงก็ไม่มีผม ส่วนเรื่อง112เองนะ ในหลายโอกาสทั้งอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาเอง นะครับแม้กระทั่งณัฐวุฒิด้วยเนี่ย มีบางช่วงที่พูดว่า112เนี่ยก็ต้องไปดูกันในสภาว่าจะแก้ตรงไหนมีรายละเอียดแล้วก็อุ๊งอิ๊งเคยบอกว่าหลักของพรรคเนี่ยแก้ตรงนั้นตรงนี้ถ้าตรงกันก็โอเค แต่พอถึงตอนจะเลือกตั้งและผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยคือ โดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้ง พิรุธออกมาเลย ยืนหยัดคือไม่ยกเลิก112จริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าก้าวไกลเขาไม่ยกเลิก พยายามจะพูดว่าไม่เอาด้วยกับก้าวไกลนั่นแหละ มันชัด เพราะการไม่เอากับ112เนี่ย เป็นข้ออ้างของอีกฝั่งหนึ่ง ก็บีบกันนะสวก็ว่า นี่ถ้าก้าวไกลเขาไม่เสนอ112ในรัฐบาลชุดเนี้ยลองไปถามดูสิว่าสวมันจะเอาไหม ลองถามดูสิ ดีไม่ดีสวก็บอกว่าเนี่ยไม่พอใจเรื่องอื่นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ไม่ไว้ใจไม่เชื่ออธิบายแล้วก็ไม่เชื่อ ข้ออ้างเหล่านี้ แปลว่าเผด็จการเนี่ยมันจะปล้นชัยชนะปล้น ความต้องการของประชาชน แล้วเพื่อไทยจะเป็นเครื่องมือไปทำให้มันสำเร็จ ก็ไม่ต้องอะไรหรอก เพื่อไทยไม่ต้องอะไรมากเลยบอกว่าถ้างั้นคุณก็ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปเลยหรือไม่ก็ให้ ประยุทธ์รักษาการไปประเทศชาติรอได้เรารอมายาวนานแล้ว พวกคุณกุมอำนาจมาอย่างไม่ชอบธรรม วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเอาทหารออกจากการเมือง เปลี่ยนข้างให้พรรคประชาธิปไตยได้บริหารประเทศ ในเมื่อพวกคุณเป็นก้างขวางอย่างนี้ เราก็จะรอจนกว่าสวเนี่ยไม่มีสิทธิ์โหวต แล้วเมื่อนั้นเราอยากจะคว่ำรัฐบาลเมื่อไหร่เราก็คว่ำได้ท่านจะไปก็ไป ถ้าเพื่อไทยนะยืนหยัดอย่างนี้นะ ผมบอกได้เลยนะพรรคโสเพณีทั้งหลายนะ มันจะระริกระริเริ่มจะเปลี่ยนทีท่าเลย แต่นี่เพื่อไทยเนี่ยทำท่าเป็นกลางๆเป็นกลางถามเฉยๆอย่างนั้นนี้เสร็จแล้วเอาผลมาอภิปรายทุกพรรคก็พูดตรงกันว่าไม่เอาก้าวไกล จะเข้าใจเป็นอย่างอื่นได้ไงเราไม่ใช่เด็กอมมือ นะครับเอาละงานนี้เป็นชะตากรรมของเพื่อไทยแล้ว นะครับจะไปทางไหนก็แล้วแต่พวกท่านนะแต่ผมเนี่ย ภาวนาตัวเองแล้วว่าถ้านะเลือกเส้นทางที่ ไม่สง่างามก็เป็นศัตรูกันไปตลอด ผมพูดไปแล้วนะผมก็ไม่คืนคำนะ แต่ผมก็ได้พูดไว้ว่าถ้ายืนหยัดนะผมจะช่วยเชียร์ นะครับ อ่ะวันนี้ผมเอาไว้แค่นี้นะครับ เราก็ดูต่อไปครับเพราะว่ามันยังไม่มีผลออกมานะทุกอย่างที่พูดการแสดงมันจะกลับไปกลับมาหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะเราเชื่อคำพูด เชื่อภาพที่เห็นอย่างเดียวไม่ได้สรุปแล้วไปดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผลออกมาเป็นยังไง จะไปจับมือกับพรรคที่นั่งหัวโต๊ะ นะ สั่งการ รัฐประหาร ฆ่าคนเสื้อแดง ถ้ามาบอกว่าประยุทธ์ไม่ใช่ ผู้ร่วมรัฐประหารเนี่ยไปดูคณะคสช.ที่เขาตั้งกันขึ้น หลังรัฐประหารเป๊ะคุมเรื่องต่างๆประวิตรอยู่ในนั้นตลอด นะครับ ภูมิใจไทยนี่ก็กัญชาเสรีแล้วปัญหาเรื่องนะคมนาคมต่างๆสาธารณสุขเอง แพทย์ชนบทเขาบอกไม่เอามันไม่รู้ไม่ได้เรื่อง พรรคที่ตระบัดสัตย์ต่อเสียงของประชาชนไปพายเรือให้โจรนั่งถ้าไม่มีภูมิใจไทยไม่มีประชาธิปัตย์ไม่มีพรรคชาติไทยพัฒนา ประยุทธ์ประวิตรก็ไม่กล้าที่จะเป็น นายกครั้งที่แล้วเป็นไม่ได้เลยต่อให้มีสว แล้วจะไปจับมือคนเหล่านี้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยรออีกนิดเดียวก็ได้เป็นรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตย เอาละนะผมพูดสั้นๆแค่นี้ฝากไปให้ทางเพื่อไทยพิจารณานะ คนอื่นเขาพูดเนี่ยก็หาว่าเกลียดกันนะ ผมเองเนี่ยนะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะ พี่อเนกเนี่ย นะนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง แกก็นับถือดร.ทักษิณเป็นพี่เป็นน้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองถึงแม้ว่าโดยจุดยืนเนี่ยผมไม่ได้เป็นลูกน้องใครอะไรใครเนี่ยแต่ความใกล้ชิดมันก็มี องค์การเสรีไทยที่เข้ามาเนี่ยในนามอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะผมร่วมต่อสู้ ใครก็ตามที่ยืนข้างตรงข้ามเผด็จการนะ ผมช่วยเหลือเต็มที่แล้วเพื่อไทยนี่เรามีประวัติต่อสู้กันมายาวนาน ผมไม่ได้แบกเพื่อไทยไม่ได้เป็นติ่งเพื่อไทยแต่เพื่อไทยคือความหวังของฝั่งประชาธิปไตยแทบจะเป็นความหวังเดียวที่อยู่ในสภา นะครับแล้ววันนี้เรากำลังจะพลิก ขั้วนะแล้วก็ ขจัดการสืบทอดอำนาจได้แต่กลับกลายเป็นว่าเพื่อไทยเป็นพรรคที่จะทำให้เผด็จการสามารถจะกลับมามีอำนาจต่อ ไปคิดกันเองก็แล้วกัน นะครับไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็นอย่างนี้หลายคนเขาก็ต่อสู้ใกล้ชิด นะรู้จักกับนักการเมืองวงในทั้งหลายกันมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปคิดให้ดีก็แล้วกันครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ